เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กันกับเกมถังซานกันอีกเช่นเคยนะคนดวงดีเขาไม่ล้างตู้กันหรอกน้องชายเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าถังซานคลิปวิดีโอแรกของปีใหม่ปี 2022 นี้นะครับผม ไอ้นิ้วทองคำของเราเนี่ยมันจะเจ๊งในปีนี้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่าไอ้ตู้ม้าน้ำเนี่ยกากเกลือนั่นผมไม่กดหรอกนะครับผมเสียดายตั๋วมาเดี๋ยวมาดูไอดีลองกันนะครับผมถ้าเกิดว่าผมได้ตาเทวดาเร็วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปทำทางด้านของถังซานนั่นเองเพราะว่าตอนนี้ไอดีลองของผมมีตัวเทพ2แล้ว1ตัวก็คือปักกระเป้านั่นเองนะครับผมอีกตัวหนึ่งก็คือถังซานนะฮะทำเป็นร่างเทพ1ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะทำได้ร่างเทพ2นะครับมาเช้าเช้าแบบนี้คนมันจะดวงดีครับน้องชายก็ไม่อยากจะเข่งไปเลยละกันนะ100ไปหนึ่งทีมาแล้วยัน3ใบ มันไม่ล้างตู้แน่ๆเทพเจ้านิ้วทองคำครับผม ไปโอ้โห8 ชั่วโมง3อัน มันต้องกดแบบว่าลูกเต๋าอะครับผมกินเต็มอะไรอย่างเงี้ยปักไปโอ้โหเย้ย อันนี้นี่กดไม่ได้ลีลาเลยนะเว้ย8 ชั่วโมงอะไรเนี่ย เฮ้ยเรากดแบบกากบาทดีกว่าว่ะอย่างเงี้ยไม่ work ว่ะมันต้องเหลือ2ช่องริมอ่ะไอ้2ช่องริมนี้ไม่ใช่แน่ๆโอ้นั่นไงนั่นไง100,000 ปีมันต้องมาแล้วแหละครับผมโอ้โหดูดิ 10,000 ถึง 30,000 ปีนะครับผมหีบสมบัติวงแหวนวิญญาณคุณภาพสูงนะมาแล้วหนึ่งนี่ไออันเนี้ยมันต้องมาแล้วแหละตาเทพของพ่อ กดไปอีกหนึ่งทีกันละกันโอ้โหสะดือ อย่างเหี้ยเลย เหนื่อยใจเว้ย อีกสักทีก็ละกันก่อนเข้าสปอนเซอร์กลางคลิปกูก็ลืมเข้าสปอนเซอร์โอ้โหดูดิมันเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย ได้ไม่1,200หรืออีก3ช่อง เฮ้ยคนจริงเขาไม่ล้างตู้นะเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูก add ไปเลยที่ LINE @powerpay หรือว่าสะดวกทาง Facebook กดที่ลิงก์ใต้คลิปนะฮะเพจ Powerpay เนี่ยบอกเลยว่ามีเกมให้เติมเนี่ยหลากหลายมากกว่า 20-30 เกมกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบันทึกลับสามก๊กนะฮะ Genshin Impact Summoner War และเกมอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปจัดกันด้วยเปิดให้บริการแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3เอาใจสายนอนดึกเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ส่วนถังซานเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาเข้ามานะรอไปก่อนรอบเนี้ยตาเทพชัวร์ ไปหนึ่งทีอย่าไปหยองมัน โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยในกลุ่มแม่งโคตรดวงดีเลยกดอันเดียวตาเทพออกดูของกูดิโคตรเหี้ย โอ้ถ้ารอบนี้นี่มึงยังเอาไอ้หีบหยกดำคุณภาพสูงมาให้นี่กูร้องเลยนะ ให้ตายเถอะไอ้สองทำไมเองทำกับข้าอย่างนี้นี่มันปีใหม่แล้วนะ นั่นไงกูว่าแล้วโอ้พระถามสังจังซอยโลกด้วยเฮ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ ล้างตู้เฉยกูไม่น่าขิงตอนต้นคลิปเลยว่ะแม่งเอ้ยเช้าเช้าแบบนี้จะมาทำคลิปซะหน่อย 6-7 โมงเช้าอะไรเงี้ยได้ของเกลืออย่างนี้กูก็กดไปเลยก็แล้วกันไหนๆมาง่ายล้างละมาโอ้โหได้สักทีหนึ่ง กินเต็มอะ สงสัยกลัวไม่อิ่ม GM นี่แม่งเอ้ยกินกูทุกดอกกินกูเต็มจริงๆ
守护大家，
ทำไปเลยก็แล้วกันถังซานลูกพ่อ
守护大家是我的责任。
โอ้ย 2,700อ่ะเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม ถังซานล่าง2สำหรับ ID ไก่ส่วน ID หลักของผมเนี่ยเดี๋ยวต้องรอเติมนะฮะเพราะว่าตอนนี้จะทำเสียวอู่ล่าง2นะครับผม ID พวกนี้เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆก็อาจจะมีสัก ID หนึ่งที่แจกคนดูนะฮะเพราะว่าผมมี4 ID นั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เกลือนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมตอนนี้ไม่มีอารมณ์จะลงอะไรทั้งนั้นอย่าเพิ่งชวนกูเลย ให้ตายเถอะ ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับสปอนเซอร์ของเราเหมือนเดิมนะฮะ Powerpay เปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3เอาใจสายนอนดึกนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เกลือนั่นเองนะครับผม5นาทีแต่เกลือชิบหายไปแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม